แล้วนอกจากนั้นเนี่ย มีมาตรการอะไร ในการป้องกัน การทุจริต ซื้อขายเหรียญดิจิทัล นี่มันจะเละ กว่าจำนำข้าวรอบสอง แล้วที่มาบอกว่าถ้าโครงการนี้ทำให้ประเทศหายนะทำให้เศรษฐกิจพัง สมัยหน้าก็ไม่ต้องเลือก พรรคเพื่อไทยไม่ต้องเลือกพวกผมไปเป็นรัฐบาล นี่เลยครับความรับผิดชอบ ก็เศรษฐกิจมันพังไปแล้วเนี่ย ประชาชนก็ไม่เลือกพวกคุณอยู่แล้วเพราะเศรษฐกิจพังไปแล้วแล้วไอ้ที่มันพังไปแล้วและการที่เขาไม่เลือกคุณเนี่ยมันคุ้มค่ากับความรับผิดชอบไหม ตั้งคำถามง่ายๆมันคุ้มค่าไหมเนี่ย พวกคุณสอบตกแต่เศรษฐกิจประเทศพัง มันคุ้มค่าไหม นอกจากนั้นนี่ยังไม่มีตอบเลยนะครับเรื่องที่ถามกันนี่ว่า เรื่องที่ตั้งหลักไว้ว่าจะต้องเป็นประโยชน์ทับซ้อน เพราะเล็งไว้ว่าต้องแจกดิจิตอลอย่างเดียวเนี่ย ทำไมไม่โอนเงินสดเข้าแอปเป๋าตังนี่ที่เขาถามกันทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่ตอบ เขาถามว่า จะป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันและเงินทอนจากโครงการนี้ได้อย่างไร ตอบหน่อยสิครับ ท่าน รัฐบาลทั้งหลาย เพราะท่านย้ำว่าจะต้องใช้เป็นเหรียญดิจิตอลในการแจกท่านบอกว่าไม่สามารถที่จะโอนเงินสดเข้าแอปเป๋าตังพี่น้องประชาชนที่มีอยู่40ล้านคนตอนนี้ได้ ต้องให้พี่น้องประชาชนไปทำดิจิตอลวอลเล็ตก็คือแอปเป๋าตังแหละครับแต่ว่าชื่อว่าดิจิตอลวอลเล็ต แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆแล้วจะเอาดิจิตอลนี่ใส่เข้าไป คำถามว่าทำไมต้องแจกเป็นเงินดิจิตอล นี่ก็ไม่ตอบนะ แจกเป็นเงินสดโอนเข้า แอปเป๋าตังไม่ได้เลย คำถามต่อมาที่ไม่ตอบเลยก็คือจะเอาเงินดิจิตอลมาจากไหน จะซื้อเหรียญดิจิตอลมา จะเช่าเหรียญดิจิทัลมา ซื้อราคาเท่าไหร่ เช่าราคาเท่าไหร่ตั้ง560ล้าน เหรียญดิจิทัล จะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ซื้อนี่เหรียญละกี่สตางค์ เช่าเหรียญละกี่สตางค์เอามาใช้ในระยะเวลา6เดือน หรือว่าจะเปิดเหมืองขุดเหรียญดิจิทัล ค่าไฟที่ต้องใช้นี่มันเท่าไหร่ รัฐบาลไม่ตอบ ยังไม่ตอบอีกว่า จะให้ใครเป็นผู้จัดหาเหรียญดิจิทัล 560,000 ล้านเหรียญเพราะ1เหรียญเท่ากับ1บาท มันก็ใช้ 560,000 ล้านเหรียญเนี่ย ใครจะเป็นคนจัดหาเหรียญดิจิทัลนั้นมา หรือว่าจะเสกอะไรเป็นเงินเหรียญดิจิทัล ไม่ตอบ ค่าจ้างทำบล็อกเชนเนี่ย ที่มันถีบตัวสูงขึ้นเป็นพันล้านเนี่ย มันจริงไหม แล้วยังต้องมาหาอีกว่า เงินดิจิทัลเนี่ย จะต้องใช้เงินเท่าไหร่เงินบาทเท่าไหร่ในการจัดหาเงินดิจิทัลมาให้มันได้ครบ 560,000 ล้านเหรียญดิจิทัล ไม่ตอบนะครับ นี่ยังไม่ตอบเลย มิด ซีรีเลยเรื่องนี้ ดูแล้วก็ไม่เห็นมีรัฐมนตรีคนไหนอมอะไรอยู่นะครับทำไมไม่พูด รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังปากก็ไม่ได้อมสากอยู่นะ นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้อมสากอยู่นะเพราะเห็นพูดเจ้าแจ้วปลุกระดมคนอยู่นี่ ทำไมไม่ตอบเรื่องนี้ว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ นอกจากนั้นแล้วเขาถาม ว่าค่าธรรมเนียมรวมทั้งสิ้นนี่ 33,000 ล้านนี่มันจะตกไปอยู่ในกระเป๋าใครมันจะเข้าพุงสุนัขตัวไหนไอ้เรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ย ค่าธรรมเนียมในการเอาเงินบาท ไปแลกเอาเหรียญดิจิทัลมา 560,000 ล้านเหรียญเนี่ย ประมาณ 16,800 ล้านบาทในการแลกเสีย 3% เนี่ยแลกเข้ามาเนี่ย พอเอาดิจิทัลไปใช้ แล้วจะต้องเอาดิจิทัล ไปแลกเป็นเงินบาทก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมอีก 3% รวมแล้ว 6% เป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 3,000 ประธานโทษครับ 33,000 กว่าล้านบาทเนี่ย ให้เงินค่าธรรมเนียมนี้จะเข้าพุงสุนัขตัวไหน ไม่ตอบครับ <laughs> ไม่ตอบ ก็ถามนี่ก็ ธุรกิจประกอบ ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลนี่เขาตั้งไว้เรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ยค่าคอมมิชชั่น 3% เนี่ย เขาถามไงเขาถามตามกฎหมายเนี่ยพระราชกำหนดจัดการสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย เอาเงินบาทไปซื้อดิจิทัลเนี่ยเสียค่าธรรมเนียม 3% พอจะเอาดิจิทัลไปแลกเงินบาทเนี่ย เสียอีก 3% เนี่ย แล้วมัน 560,000 ล้านมัน 33,000 ล้านเนี่ยถามว่า เงินนี้เนี่ยเงินค่าธรรมเนียมนี่ มันเข้าพุงสุนัขตัวไหนครับ ตอบให้ประชาชนทราบหน่อย แล้วนอกจากนั้นเนี่ย มีมาตรการอะไร ในการป้องกัน การทุจริต ซื้อขายเหรียญดิจิทัล ที่จะเกิดขึ้นทั่วประเทศ นี่มันจะเละ กว่าจำนำข้าวรอบสองนะ จำนำข้าวเนี่ย มันยังต้องเป็นเกษตรกร ต้องไปขึ้นทะเบียนว่ามีนากี่ไร่ เอาโฉนดที่ไปจำธกส.นี่มาเป็นเอกสารประกอบการลงทะเบียนว่าเป็นผู้ปลูกข้าวในนาแปลงนี้จำนวนกี่ไร่จริง แล้วก็ ไปค่อยไปสมคบคิดกันโกงทีหลัง ก่อนจะโกงนะครับ จะต้องไปยื่นเอกสาร ต้องแสดงสำเนาโฉนดสำเนานส3ก ว่าเป็นเจ้าของที่ดิน ตรงนี้ใช้ปลูกข้าว แล้ว ประมาณการว่าจะผลิตข้าวได้กี่ตัน สมมติผลิตข้าวได้10 ตันแต่ไม่ปลูก ครับ พอไม่ปลูกก็ ไปเลยร่วมกันโกงออกใบจำนำข้าวปลอมออกใบรับข้าวปลอม 15,000 ไอ้เจ้าของที่ดินนี่ รับไป 3,000 10 ไร่ ก็ 30,000 อีก 12,000 ก็พวกที่รับจำนำข้าวนะ ที่มัน ถูกคดีติดคุกอยู่ปัจจุบันเนี่ย ทั้งหลายแหล่ที่ถูกฟ้องนี่นะ กว่าจะโกงกันได้นี่ยากมาก แต่ ไอ้เรื่องดิจิตอลนี่ง่ายครับ ก็ทุกคนได้ เงินดิจิตอล หมื่นเหรียญอยู่ใน ดิจิตอลวอลเล็ตอยู่แล้ว ก็มาหาคนขายของนี่ครับ นี่กำลังลงทะเบียนจะเปิดให้ลงทะเบียนร้านค้านี่ ร้านค้าก็ลงไปมีทั้งร้านค้าจริง มีทั้งร้านค้าปลอม ตอนนี้ก็เริ่มมีการทำบาร์โค้ด แป้งเย็นทั้งหลายนี่แป้งทาตัวบาร์โค้ดแชมพู บาร์โค้ดยาสีฟัน บาร์โค้ด น้ำปลาซอสบาร์โค้ดมาม่าบาร์โค้ดปลากระป๋อง บาร์โค้ดสินค้าอุปโภคบริโภค เกือบทุกชนิดตอนนี้กำลังทำกันอยู่ ลงทุนทำบาร์โค้ด ทำไปเพื่ออะไรครับ ก็ทำไปเพื่อโกงไง